คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ข้อความจากคนรักใหม่มาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ อันนี้คนที่ไม่ได้สนคน รักเก่าแสนล้านภพแสนล้านชาติแล้วเรามาดูคนรักใหม่ดีกว่าเนาะเป็นยังไงนะคะ พลังงานประมาณไหนข้อความประมาณไหนนะคะ ที่จะสะท้อนตัวตนของเขานะคะ You are my twin flame. Deep down I know this. You are my ultimate mirror. นะคะ คนรักใหม่ของคุณตอนเจอกันอาจจะแบบความรู้สึกผูกพันกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ และอาจจะมีบางด้านของคุณเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะไปจี้ปมจี้จุดอะไรบางอย่างในตัวเขาที่ ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไม่รู้สึกขนาดเนี้ยแต่พอเป็นคุณเนี่ย เช่นในบางด้านที่คุณอาจจะสะท้อนให้เขาเห็นว่าเขาเป็นคนรักที่อาจจะไม่น่ารักในความสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยและคือสิ่งที่เขาอาจจะต้องมาปรับแก้ไขเนี่ยค่ะ เพื่อจะทำให้รักในครั้งต่อไปเนี่ยไปได้สวยให้ได้นะคะ มีด้านของการสะท้อนอะไรบางอย่าง เช่นอาจจะแบบสะท้อนความไม่น่ารักของตัวเอง ในเวลาที่แบบว่าเขามีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แบบไม่น่ารักกับคุณด้วยค่ะ แล้วบอกเฮ้ยนี่ฉันเป็นคนอย่างนี้เองเหรออะไรประมาณนี้ นะคะอ่ะแล้วยังไงข้อความจากคนรักใหม่นะคะ I realize that no one loves me like you do เขาบอกว่าเขารู้ละไม่มีใครรักเขาเหมือนที่คุณรักเขาอาจจะแบบเจออาจจะผ่านชีวิตรักมาเยอะมากก่อนมาเจอคุณนะคนรักใหม่เนี่ยค่ะ แล้วอาจจะแบบบางคนก็รักหลอกๆบ้างอะไรบ้างบางคนก็เข้ามาด้วยผลประโยชน์อะไรเงี้ยที่เขาเคยเจอแต่ว่าพอมาเป็นคุณก็อาจจะเป็นคนที่จริงใจนะคะกับความรู้สึกเองแล้วก็แสดงออกให้เขารับรู้ว่าความรักจริงๆรักที่แท้จริงมันเป็นอย่างนี้นี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนอย่างเขาเนี่ยมาเจอความรักดีๆอย่างนี้ได้หรอแบบแทบจะไม่อยากเชื่อเหมือนกันนะคะ อ่ะ และยังไงต่อข้อความนะคะจาก คนรักใหม่ I'm sorry ขอโทษ อย่างนี้ค่ะมันจะมีบางด้านของเขาที่ไม่น่ารัก ก็ ปกติเนาะในความสัมพันธ์มันก็จะมีเข้าใจกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างน่ารักกันบ้างไม่น่ารักกันบ้าง แต่เขาก็รู้นะคะอะไรที่เขาทำพลาดไปเขาก็รู้ว่าเขาผิดไม่ใช่ไม่รู้เลยนะคะแต่บางคนก็อาจจะมีเหมือนกันที่อาจจะปากแข็งนะคะ ไม่ ยอมพูดอะไรเงี้ย รู้แหละแต่ไม่ยอมพูดนะบางทีบางคน I don't think I can take your reaction right now. แต่บางคนนะคะตอนที่คุณเจอกันความรู้สึกคุณอาจจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว และคุณอาจจะคาดหวังกับเขามากๆด้วยนะตอนนั้น แต่เขาแบบอาจจะมีการสตันแบบกลัวว่ามันจะเป็นรักจริงๆหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงเขาแบบว่าคือถ้าคุณคาดหวังกับเขาตอนนั้นนะเขากลัวว่าเขาจะทำให้ไม่ได้ หรืออารมณ์ที่เขาแบบเฮ้ยยังไม่พร้อมอ่ะ ฉันดีพอหรออะไรเงี้ยหรืออยู่ๆอาจจะกลัวซะงั้นกลัวแบบกลัวเกินเหตุนะคะกลัวเกินไปเงี้ยก็เป็นได้เนาะ แต่เขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็นสิ่งพิเศษอาจจะเป็นครั้งเดียวก็ได้ค่ะที่เขาได้เจอคนแบบเนี้ยในชีวิตแล้วก็พลังงานความอบอุ่นของคุณนะคะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับความรู้สึกที่มีค่าจากคุณ อย่างที่บอกไงมันย้อนไปในข้อแรกคุณอาจจะเข้ามาแล้วทริกเกอร์หรือจี้อะไรบางอย่างในตัวเขาซึ่งเขาอาจจะรู้สึกกลัวๆเหมือนกันนะความรู้สึกมันเริ่มอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วมันก็จะมีการสตันด้วยจังหวะนั้นนะคะ คนรักใหม่ คนรักใหม่อาจจะมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะหรือ อาจจะกลัวในเรื่องของการแสดงความรู้สึกนะคะแต่พอได้รับการถูกแสดงเนี่ยทำให้เขารู้สึกอบอุ่นมากกว่า Please don't be so cold to me แต่เขาก็ไม่อยากให้คุณเย็นชากับเขา นะคะเพราะว่าเขาอาจจะต้องการความรักความอบอุ่นมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ค่ะนะคะ The guilt is killing me inside เขาบอกว่าความผิดนะคะ มันทำร้ายเขาจากข้างในคือ มันจะอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างค่ะในระหว่างทางที่รักกันเนี่ยที่เขาไม่น่ารักแล้วมันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะคะว่าตัวเองไม่น่ารักเขารู้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีบางด้านที่คุณอาจจะตอกย้ำกับเขาเขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนรักที่ไม่ได้เรื่องก็เป็นได้นะคะ ข้อความจากคนรักใหม่นี้แปลกๆ เขาบอกว่า If I come back to you now I would just hurt you even more เขาบอกว่ามันจะมีช่วงที่บางทีเขาอาจจะแบบ รับมือกับความสัมพันธ์ได้ไม่ถูกอะ แล้วแบบมันจะมีด้านที่เขาอาจจะขยับออกมาจากคุณนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบเขาไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไปได้ตามที่คุณคาดหวังไหมด้วยเนาะ แล้วก็บางทีในช่วงจังหวะที่เขา หายไปเนี่ยเขารู้สึกว่าจังหวะเนี้ยเขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาหาคุณอาจจะทำให้คุณเสียใจยิ่งกว่าเดิมอีกเป็นความคนรักใหม่ที่หัวจะปวดเหมือนกัน โอ้ย มารู้เมื่อสาย I still think of our memories often แต่ช่วงเวลาที่ห่างเหินกันเนี่ยค่ะ ช่วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเองนะคะ จังหวะนั้นเนี่ย เขาจะนึกถึงวันเก่าๆของคุณมาก ซึ่งณจังหวะนั้นถ้าเกิดว่าเคสที่แบบ มีช่วงที่เขาไปจัดการชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยนู่นนี่นั่น สิ่งที่คุณทำได้คือปล่อยเขาไปเลยค่ะนะคะ ให้ความคิดถึงมันทำงานทำงานไปโลดทำงานไปเลย ให้เขารู้สึกนึกถึงคุณมากๆนะคะ และความคิดถึงเมื่อไหร่ที่มันทำงานอย่างเร่าร้อนรุนแรงอ่ะเขาจะต้องพยายามที่จะกลับมาหาคุณให้ได้นะคะ คนรักใหม่ของคุณก็อาจจะต้องผ่านการเรียนรู้เนาะ นี่ไง I'm still in love with you แต่เขาเป็นคนรักคุณยากคนยากนะ แต่ถ้ารักแล้วรักเลยค่ะ ต่อให้ห่างเขาก็จะยังรักคุณอยู่นะคะ แล้วยิ่งในช่วงที่ความคิดถึงมันทำงานเนี่ยค่ะ เขาจะยิ่งตระหนักรู้มากขึ้นว่าเขารักคุณมากแค่ไหน เป็นคนรักเก่าทำไมที่จะต้อง เอ้ยไม่ใช่คนรักใหม่ <laughs> ทำไมเป็นคนรักใหม่ที่ต้องแบบผ่านการเรียนรู้อะไรมากมายเนี่ย อาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่น่ารักกับความรักมาก่อน Darling, thank you for coming into my life นะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาโชคดีนะ ที่รักขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตฉัน ฉันแทบจะไม่เชื่อเลยว่าฉันได้รับความรักดีๆจากเนี้ย จากเธอขนาดเนี้ยนะคะ คนรักใหม่อาจจะเคยเจอชีวิตรักที่ไม่น่ารักมาแล้วมั้งดูทรงแล้วเนาะ I'm craving for the day that our bodies, hearts, minds, and soul will be merged together like an eternal flame. แต่คนรักใหม่เนี่ยนะคะข้อความจากคนรักใหม่เนี่ย ถึงแม้จะห่างแต่บอกเลยนะว่าความคิดถึงมันจะทำงานอย่างทุรนทุรายแบบแต่คิดว่าฉันอยากจะกลับมาหาเธอ ฉันอยากจะกลับมาในวันที่ กลับมามีช่วงเวลาที่กายใจของเธอกับฉันเนี่ยหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และในวันที่ร้อนแบบด้วยความปรารถนาที่อยากจะกลับมาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกครั้งเนี่ยมันจะทำให้เขาทนไม่ไหวอะค่ะ และเขาจะมาเองนะคะ เพราะว่ามันมีคำว่ารู้สึกร้อนรุ่ม มันมีความรู้สึกของการที่แบบอยากจะยึดครองครอบครองหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยหรือความหวงหรือเต็มไปด้วยความเสน่หาเยอะเหมือนกันนะคะ ภายใต้ความ keep cool ของเขานะคนรักใหม่เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าใครทำไมพลังงานจะต้องแบบการมีการเรียนรู้พลังงานของการที่แบบ ใช้เวลากับตัวเองบ้างไม่เป็นไรค่ะนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองเยอะๆนะคะ ก่อนนะคะแบบดูแลตัวเองกายและใจให้ดีก่อนนะคะ